ไปดูความพร้อมของทีมชาติไทยกันก่อนค่ะ ก็เดินทางไปที่สิงคโปร์แล้วนะคะ
เออ อ่า
พรุ่งนี้จะต้องทำศึกอีกนัดนะคะสำคัญมากๆค่ะ
อืม
เจอกับสิงคโปร์เนี่ยบอกเลยว่าต้องเก็บให้ได้นะ ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงแล้วนะ
เก็บอะไร เก็บอะไรฮะ
เก็บแต้มให้ได้สิคะ
เยือนนะ
ก็ต้องเก็บให้ได้ไม่รู้แหละเงื่อนไขตอนนี้เป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าต้องได้อะ
อ๋อกดดันเหลือเกิน ดูหน้านักบอลด้วยฮะ
เมื่อวานนี้เดินทางก่อนดูหน้านักบอลดิฉันว่าดูหน้า มาโน่ก่อนดีกว่าไหมเครียดเหมือนกัน
โค้ช ซ้อมเลยเหรอ
นะก็เดินทางไปถึงช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะมาโน่เองก็ซ้อมเลยนะคะเราฝึกซ้อมทันที
อืม
ซ้อมใช้เวลา 1 ชั่วโมง เน้นไป
อืม
เรื่องของการทำความเข้าใจเกมรุกเกมรับด้วยการก่อนการฝึกซ้อมในทางด้านพิธิวัตต์เองที่เป็น มิดฟิลด์ทีมชาติไทยก็บอกว่าหลังจากที่พักมา 2 วันตอนนี้ทุกคนมีความพร้อม
ครับ
และการเจอกับสิงคโปร์ห้ามประมาทเพราะทุกทีมก็ต่างมีจุดเด่นและมีความสามารถเราต้องเตรียมทีมให้ดีที่สุด เพื่อผลการแข่งขันที่ดีที่สุดนะคะ
อืม
ก็เป้าหมายก็แน่นอน 3 แต้ม
อืม
แล้วก็เกมกับจีนทุกคนผิดหวังค่ะ แต่ทุกอย่างผ่านไปแล้วแก้อะไรไม่ได้ ก็ยังมีอีก 5 นัดให้ลงเล่นและต้องโฟกัสกับเกมที่จะเจอกับสิงคโปร์เป็นอันดับแรก
ครับ
จะทำให้เต็มที่เพื่อเอาชัยชนะกลับประเทศไทย
อืม
จึงอยากชวนแฟนบอลให้ส่งกำลังใจมาให้ทุกคนด้วยนะคะ
ครับ
โดยโปรแกรมเตะพรุ่งนี้นะคะ ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทย
อืม
ไทยเจอกับสิงคโปร์ อันนี้เป็นเกมที่สำคัญมากๆนะ ประมาทไม่ได้ ก็โดยสถานการณ์อย่างที่ก่อนหน้านี้เชื่อว่า
ผมเบื่อคำว่าไอ้แบบห้ามประมาทนะห้ามประมาทไม่ได้เนี่ย
มันคงไม่ประมาทอยู่แล้วล่ะ ตอนนี้ไปเราต้องไปด้วยความมุ่งมั่นอย่างเดียว
นาที
แล้วก็
มีสมาธิดีกว่า
เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะ รู้ข่าวว่าเจก็ไม่ได้ไปนะคะคือ
อืม
กระดูกมันช้ำ
ครับผม
สแกนออกมาแล้วก็คือต้องมีเฝือกอ่อนใส่ไว้เลยอ่ะก็คือ
อ่า
เสียดายเหมือนกันนะ การขาดเจชนาธิปไปในเกมสำคัญอย่างนี้นะคะ
อ่าก็ต้องโอ้แต่ว่าตัวอื่นก็ยังมีอีกเยอะ
ก็ได้ ใช่ก็ได้อยู่ แต่
แผนจะเป็นยังไง
อย่างที่บอกอ่ะเรื่องจำนวนเขาเรียกนะเรื่องประสิทธิภาพของนักเตะผู้เล่น อะไรอย่างเงี้ยไม่กังวลหรอก แต่เดี๋ยว ดูระบบว่าจะจัดกันยังไงอย่างที่
อืม คืออย่างนี้ต้องบอกว่าการเล่นทีมชาตินะครับ ทุกชาติเจอหมดนะครับมันไม่เหมือนสโมสรเราทำงานกับนักเตะเนี่ย มันจะได้ทดลองอะทุกวีค
ค่ะ
แต่การเล่นทีมชาติมันมาเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งเต็มที่ฟีฟ่าวีคแบบเนี้ยบางทีการจัดทัพอะ อย่างล่าสุดเงี้ย
มันถึงต้องมีอุ่นเครื่องก่อนทีมชาติแบบลงแมตช์ทัวร์นาเมนต์สำคัญไง
โหจริงๆอุ่นเครื่องไม่พอเลยแต่ของเราไปทิ้งไง
ใช่
ใช่ป่ะ
แล้วมันก็
อย่างล่าสุดทีมชาติอังกฤษเงี้ยอเล็กซานเดอร์อาร์โนไปเล่นกองกลาง
อืม
ถูกว่าตำแหน่งเปลี่ยนหมดเลย
อ่า ใช่
กองหลังของอังกฤษอันนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับจากสมมติแม็กไกวกับสโตนก็เป็นเกอร์ฮีอย่างเงี้ย
อืม
โห การทำงานร่วมกันเนี่ย มันยากมากเลยนะเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยก็ คุณผู้ชมให้กำลังใจดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ
คือไอ้หลังจากเกมแพ้ก็ระบายกันมา ผมว่าเกือบจะอาทิตย์แล้วนะครับแต่รอบนี้เดี๋ยวลองดูเมื่อกี้เห็นกล้องจับวิธีการซ้อมของกำพลค่อนข้างเยอะนะถ้าหากไม่ได้เล่นเกมสวนกลับแล้วเนี่ย ไม่ผมไม่ใช่ว่าบอลไดเรกแล้วกันเจอกับสิงคโปร์ต้องการคะแนนอย่างยิ่งนะครับคือก็ตั้งเป้าไว้สูงถึง3คะแนนนะครับเพราะว่านัดแรกประเดิมไม่สวยนะครับ
อืม
วิธีการเล่นจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ติดตามชมกันได้นะครับกองหลังจะใช้กฤษดาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าคราวนี้ไม่มีชนาธิปแล้วอาจจะเอาใครไปเป็นตัวบนเอากฤษดามาเล่นกับ
อืม
ทางฝั่งของสหรัฐไหม
ค่ะ
นะ
ก็
น่าลุ้นตรง11รายชื่อนี่แหละว่ายังไงนะ
เดายาก <laughs> เดายากบอกเลยแต่ก็ เชื่อว่า
เอกนิตจะได้ลงเปล่า
ทีมงานก็คงต้องทำกันบ้านกันหนักอะวางแผนกันหนักแหละในเรื่องนี้นะคะว่าจะจัดทีมยังไงเพราะว่ามันไม่ได้แล้วอะ
อีกสิ่งหนึ่งที่น่าจับตามองก็คือความฟิตของธีรศิลป์นะเพราะว่าวันนั้นเราก็เห็นว่า
อืม ไหนขอดูใน live chat หน่อยสิวันนี้
สุพนัทเหมือนตาเองก็ เขาก็ไม่ใช่ตัว
อืม
target man ขนาดนั้นนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่า
อืม
ทางฝั่งของมุ้ยเองที่ไม่ได้ซ้อมเลยกับสโมสรคราวนี้มาซ้อมกับ
ค่ะ
ทีมชาติแล้วเกมแรกความฟิตไม่ถึง
อืม
นัดที่2ผมว่ามีโอกาสน่าจะเข็นนะ
น่าจะได้แบบเนาะเป็นแบบตัวประสบการณ์ตัวเก๋าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> น่าจะต้องเข็นนะ ครับ
นี่ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเอาใจช่วยนะคะ